꽃향기만 남기고 갔단다.
โอเค วันนี้ผมจะมาสอนหาตัวละครทั้งหมดในอัปเดต สี่ ที่เพิ่งเข้ามาได้เมื่อวานเลยนะ ซึ่งอัปเดต สี่ นี้มีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกคืออูระหรือว่าใคร และตัวที่ สอง ก็คือ The Almighty ตัวที่ สาม คือชิน แล้วก็ตัวที่ สี่ เป็นโซคิงหรือว่าจะเป็นไอเซนนั่นเอง ถ้าคุณกำลังต้องการเว็บเติม Robux ที่รวดเร็วปลอดภัยไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลมาทางนี้เลย เอฟ แซด Shop มีบริการเติม Robux บริการ gift game pass map ต่างๆ อาทิเช่น Blue Lock Rivals Blox Fruits Anime Rangers X Anime Vanguard และยังมีบริการรับฟาร์ม map อื่นๆ อีกมากมาย ครบจบเรื่อง Roblox ต้อง เอฟ แซด Shop แล้วถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผม แล้วสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยน้องๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยน้องๆอ่ะฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ยถึงแม้ว่าปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับน้องๆอ่ะที่กลัวแบตเสื่อมและไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ เอ็ม วี ไอ พี เว้ย ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น สาม เท่า แล้วใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย โอเค อย่างแรกเลยคืออูระหาจากไหน อูระหาจากเอ่อ summon เลย ซึ่ง summon มันจะอยู่ตรงไหนวะทำ map แม่งทำใหญ่ใช่ไหมโอเค ตรงนี้ นี่ ซึ่งมันยังไม่ออกเลยนะ แต่แต่มันเข้ามาผมไม่รู้ยังไง แต่แม่งเข้าไม่ทัน นี่ นี่นี่อุราฮาระอยู่ตรงนี้ อืม ประมาณนี้ โอเคสำหรับอุราฮาระวิธีหาถือว่าง่ายอยู่ summon เอา ตัวที่สองจะเป็น The Almighty หาจากไหน หาจาก Story Legend Stage ตรงนี้เลย นี่ คือจะเล่น Legend Stage ได้ก็คือต้องลงอ่า story ใหม่ของบีดก่อนนะ ลงให้ครบ สิบ แล้วก็มาลง Ranger Stage เลย ตรงนี้เอ่อเปอร์เซ็นต์การ drop ของมันก็จะเพิ่มขึ้นไปตาม act ที่มันสูงขึ้นนะ เนี่ย อย่าง act หนึ่งจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ act สองจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ act สามจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ผมแนะนำก็ไปเล่น act สามเลย เดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูว่ามันเล่นง่ายขนาดไหน ซึ่ง act สามผมประมาณไม่ถึงนาทีผมก็น่าจะสู้เสร็จแล้วล่ะ โอเค เราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ก็ปล่อยมันได้เลย เห็นไหมมันมีอัพ auto มันก็จะสะดวกสบายอย่างเงี้ยแหละ โอ้โห ลิ้นพัน ประมาณนี้ แต่ว่าอยู่ในโหมด story ไม่มีคูณสองคูณสามนะ ก็ทำใจไว้หน่อย อ่ะ มา แล้วทำไมมันเป็นสีเทาอย่างงี้วะ พี่ไม่ได้สังเกตเลยเนี่ยปึ๊บ ดูซิว่ามันจะจบสักเท่าไหร่ แต่พี่พี่ลองฟาร์มดูแล้วพี่จบประมาณสักสี่สิบเจ็ดวิได้ ถือว่าจบเร็วอยู่พอสมควร ผู้เล่นใหม่ก็อาจจะช้าหน่อยนะ อ่ะ เรียบร้อยจะถึงแล้วปึ๊บ นี่มันไอเซนนี่หว่า เรียบร้อย ตีไป ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ เอ้ยทำไมเป็นเทาวะ อ่ะ สี่สิบเจ็ด วิเอ้ยแม่งเป๊ะๆเลยนะเว้ย สี่สิบเจ็ด วิ โอเค แล้วตัวละครต่อไปที่จะต้องหาก็คือตัว เอ่อ ชิน ก็คือหาจาก ตรงบอสรัดตรงนี้เลยเลย อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูนะว่ามันเล่นยังไงบ้าง มา ปึ๊บ มา ดีหน่อยที่ เอ่อ บอสรัดตรงเนี้ยมันสามารถคูณสองคูณสามได้ก็ ถ้าใครมี game pass คูณสามก็กดไปได้นะ ตอนนี้พี่ยังไม่ได้ซื้อคูณสามมาเลย อ่ะ ซึ่งมันจะมีทั้งหมดสี่ทางที่มันจะเดินไปนะน้อง ซึ่งตอนเนี้ย phase แรก เอ้ย wave แรกอ่ะ มันจะยังมีแค่ทางเดียวอยู่ที่เราให้กด ลองตีไปเรื่อยๆ อ่ะ อันนี้ phase สองแล้ว phase สองจะมีสองทางเห็นไหม อันนี้คือผ่าสองแล้ว อืมอืม มา เราก็ต้องว้าไปผ่าสองด้วยนะ เพื่อทำให้ตัวละครมันปล่อย ไม่งั้น มันจะวิ่งชนบ้านเราได้นะ อ่า วิ่งมาแล้ว ปึ๊บ กดสลับไปเรื่อยๆ จริงๆ น้องจะตั้ง macro auto click ไว้ก็ได้นะ ปรับ delay ไว้สักประมาณสองวิอ่ะ ก็มันก็จะประมาณเนี้ย ไปปุ๊บเรื่อยๆ แล้วมันก็จะมี phase สาม phase สี่ เล่นนี่ขั้นต่ำนี่ไม่น้อยกว่าสิบนาทีได้นะ น่าจะประมาณสิบนาสิบกว่านาทีเอาง่ายๆ มันมีจะมีทั้งหมดสี่ทางอ่ะ แต่ตอนนี้มันเปิดแค่สองทางอยู่ แล้วก็มีทั้งหมดแปด wave อ่ะ อ่านี่เนี่ย wave ที่สี่ อ่ะ ผ่าสามเปิดแล้ว แล้วก็ทำการว้ามาที่ผ่าสาม เพื่อให้มันปล่อยตัว อ่า เห็นปะ เปิดแล้ว เหลือสุดท้ายก็คือผ่าสี่เดี๋ยวดูที่ว่ามันจะ ยังไง อุ๊ย อุ๊ย ปล่อยเร็ว เอ้ย ปล่อยเร็ว เออ ปล่อยก่อน โอ้โห เว้นไม่ได้เนี่ย อันตรายจริง อืม ปึ๊บ ปล่อยไปเรื่อย ปล่อยไปเรื่อย มางั้นเดี๋ยวหยาบ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมจะกอคลิปแล้วกัน เพื่อไม่ให้คลิปมันนาน ใช้เวลาไปห้านาทีว่ะ เอ้ย ถือว่าไม่นานนะ ก็โอเค แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายตัวไฮไลท์ของเรานั่นเอง จะเป็นโซคิงหรือว่าไอเซน ก็วิธีการทำไอเซน มันเหมือนจะง่ายนะ แต่ก็ใช้เวลานานหน่อย ซึ่งเราจะต้องเดินไปทางนี้ อ่า ตรงที่มันเป็นอัปเกรดตรงนี้เห็นไหม นี่นี่อัปเกรดอยู่ระหว่าง อาร์ ซี Exchange กับ Infinity เนี่ย เดินตรงไปเลย ปึ๊บ แล้วน้องจะเห็นไอเซนยืนอยู่เห็นไหม แบบยืนแบบเท่ๆเลยโซคิง quest เนี่ย มันเหมือนเอ่อพวก quest ดีโอกับไอตัวชื่ออะไรนะ พุชชี่อ่ะ เออ ตัวพุชชี่ อ่ะ ถ้าเกิดน้อง เข้ามาในเกมครั้งแรกนะ ให้น้องไปกดรับ quest ก่อนเลย ก่อนที่จะไปลงอีเวนต์อะไรต่างๆ เพราะเกิดว่าน้องไปลงอีเวนต์แล้วมันมารับ quest ตอนหลัง quest มันจะไม่นับนะ อันนี้คือหยาบมาก พี่ก็ทำแบบนั้นแหละโคตรหยาบเลย ถ้าน้องรับ quest มาแล้วนะ ก็ไปดูที่ quest ได้เลยว่ามันให้ทำอะไรบ้าง อันนี้พี่ทำเสร็จไปสอง quest แล้ว ก็คือหา The Almighty ก็คือน้องต้องไปหา Almighty ก็คือตรง Story Ranger ที่พี่บอกเมื่อกี้เลย Ranger Stage นี่ Almighty ไปหามาถ้าได้ปุ๊บ quest มันก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลย แล้วอย่างต่อไปจะเป็น Complete เจ็ดสิบ Ranger Stage ก็คือให้เราไป Complete เจ็ดสิบ รอบใน Ranger Stage ก็ในระหว่างนั้นเราไปหา Almighty ก็น่าจะพอดี น่าจะได้ Almighty พอดีก็จะเสร็จไปสอง quest เลย ประมาณนี้ ต่อไปจะเป็น Soul King อันนี้ให้เราไปลง Story Nightmare Act สิบก็คือตรงนี้ ก็คือให้เราลง story ระดับ Nightmare นะ อยู่ที่ Act สิบ Chapter เอ่อหรือว่า Chapter สิบ ระดับ Nightmare ลงไปประมาณ เจ็ดสิบ รอบอะซึ่งโอ้โห ลงโคตร โคตรเหนื่อยนะ ถ้าลงน่าจะโคตรเหนื่อยเลย เจ็ดสิบ รอบเนี่ยโคตร แต่ไม่รู้ว่าอาจจะลงแป๊บเดียวก็ประมาณสักชั่วโมงกว่าก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะ แล้วต่อไปก็จะเป็นการหาอูระหรือว่า summon ตัวอูราฮาระนั่นเอง และอย่าง quest สุดท้ายก็คือ Complete Boss Rush ห้าสิบ ครั้ง อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะนานหน่อยนะ ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราทำเสร็จแล้วเราก็จะได้ตัวเป็นทางของไอเซนมาเลยนะ แบบไอเซนมาเลยอะเป็นตัวเลย ซึ่งมันก็เหมือนจะหาง่ายนะ มันก็มันก็กึ่งๆว่ะ เพราะตอนนี้พี่ก็เอียงไปทาง All Star ซะเยอะหน่อย เพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้ทำเกมนี้สักเท่าไหร่ แต่ก็ก็กลับมาทำอยู่ แต่ก็กลับแอบแอบมาเล่นหน่อยนะ ไม่ใช่แบบว่าพี่จะทิ้งไปเลยนะ เออ ผมลืมบอกไปว่ามันมีอีกตัวหนึ่งเกือบปิดคลิปแล้วไหมล่ะ ก็เป็นตัวจาก Chamber นี่เอง เอฟ เค World ซึ่งมันจะได้เป็นตัวเอ่อชื่อว่าแจ็คพอตมันชื่ออะไรผมจำไม่ได้ละเอ่อในเรื่องจูจูไคเซนน่ะ มันเป็นตัว ตัวอะไรวะ ผมจำไม่ได้ แต่ว่ามันอยู่ใน Chamber นะ น้องก็สามารถไปหากันได้ ก็นี่จะเป็นตัวสุดท้ายละ โอเค ก็ประมาณนี้แหละสำหรับการหาตัวละครทั้งหมดในอัปเดต สี่ ว่า quest มันทำอะไรยังไงบ้าง ก็ถ้าน้องชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ พี่ไปก่อนเด้อ
お前はもう死んでいる。